หาเห็ดมาไปหาเห็ดมาได้บ่จ้าได้บ่จ้า
เบิ่งแน่นะ จะแม่นได้
โอ้ย
เขาเอาเบิด
อีวันไปหามื้อนี้สองรอบแล้ว
ตายไปหาทางใดบัดนี้
เห็ดเผิงเขานี่
ไปหาทางใด
ข้างหน้าแหละลงไปทางพี่
โอ้จะมาบอกเป็นตาอยากไปแท้
เออเห็ดเผิงเขาไม่ใช่เห็ดเผิงเขา
โอ้ยสิได้ไปเลยหน่อย
บ่แม่นเห็ดแฮดเห็ดหาดอันนี้ได
อืม
มันมามันไปอีกแล้วมึงไปใส่เขาไปอีกแล้วมันว่า
อืม หน้าข้างทางพุ
อืมข้างทางพี่ทางหัวหน้าแม่เฒ่าเชิญพี่นา
เออแม่นแม่นแม่นโอ้ยสิชวนเขาไปบ่เนาะโอ้ยอยากไปเด้พี่เอ้ย
เป็นหยังละมามักเว้าพื้นแต่เรื่องคนอื่นจะละเอียดละออหรือจะของหูซ้ำได้น้อมาละโพดทะละนอคันได้เว้าพื้นคน
แม่มันนี่คัน
เฮาบ่สนเพิ่นก็แฮงเป็นหายเอาเรื่องเฮาไปขายใส่สีตีไข่บ่ให้เฮาสิเสียหายเติมปืนเติมไฟจนดอกหูออกตาทำอะไรกินยายบุญ
ดำหน้านี่บ่ได้
ต้มไข่
เจ้าแม่เหรอ เจ้าแม่บุญเหรอ
เฮ็ดอีหยัง
เป็นเจ้าแม่บุญแล้วบัดนี้นะ
เจ้าแม่เจ้าแม่ทำอะไรคะ
ต้มไข่
ต้มไข่ต้มไข่หยังเจ้าต้มไข่อะไรจ๊ะ
ไข่ไก่
ไข่ไก่กี่ใบจ๊ะกี่ใบจักใบจักหน่วยจักหน่วยไข่จักหน่วยฮะ
นับเบิ่งดู
จักหน่วยไข่จักหน่วย
สี่
สี่หน่วยนะคะเจ้าแม่บุญนะคะต้องไหว้นางนะจ๊ะเออ
งวดหน้าต้องสามตัวตรง
ใครซื้อเลขกับนางต้องไหว้เจ้าแม่เดียวนี้เออต้องจ่ายค่าครูนางมาเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยนางได้หลายบาทด้วยเฮ้ย
เออ
เมื่อวานนี่เออ
แล้วก็ถือว่าไม่เจียว
เฮ้ ยกระถือแต่ว่า
ฮะ
เอฟซีถือแล้วก็ถือ
นางเป็นคนจูดเนาะ
อ๋อ
เอ็มซีก็ให้แต่ว่า
อ๋อ เจ้าก็ต้องให้ได้ไม่เจียว
ให้อยู่บ่ทันได้ไปเอาเงินมา
เออ มา
ไม่เสี่ยวนะบไดลือนะ
โอ้ยก่อนมานะเพิ่นเห็นแต่การกล้วยเพิ่นจูดแล้วแล้ว
อืม
แต่ก็กะจูดสการกล้วยเขากินแบบกล้วยนะก็อาลีจูดทางอีสานนะก็ออกเลขกล้าวนะก็ก้านกล้วย
บักแป๊บว่าสิตัวเพิ่นปลูกอันต้นบักม่วงอย่างหันนะเพิ่นแล้วเพิ่นถือเอ้าถืออะไรว่าซั่น
อืมคอยกับ
มัน
ว่าสิเว้า
เคย
มันเว้าไปทั่วที่บ่
ตัวเราว่าซั่น <laughs> ว่าสิตัวเจ้า <laughs> เพิ่นแล้วไป
ไปถืออะไร
เพิ่นว่าแปดเก้าเพิ่นเพิ่นตัวบ่น่ะนะ
เออ
แล้วผัดไปออกอลี
เออ เอาว่าซั่นตัวอำมาลาเราออกกันลี
<laughs> บักพี่ป้าตอนเมื่อวานพี่น้องนางนางก็บ่สนใจนางก็ไปปลูกต้นไม้อยู่สวนพูนถ้าแป๊บนั่งอยู่อามาลาเลขเจ้าน่ะออกไร
อืม
แปดเก้าท่านกระโดดลง <laughs> เบิ่ง
ก็ดอกกะลีบอก
บ่เบิ่งบินเพราะว่า
เอ้า
ว่าสิตัวเขาดอก
ถือบ่หลาย
บ่แล้วว่าออกอหลีเพิ่นว่าเอา
แสดงเออเพิ่นท่านได้เพิ่นกล่าวว่าสิตัวนั่นเนาะ
เออ
มันคือควันเธอบุญต้มไข่เจ้านะมันสิสุกอยู่
โอ้ยบ่ถูกก็ลองมึงกัน
เดี๋ยวก็ไฟเอาหกเอาไฟโพกให้นะ
โอ้ยได้ประคอค้าคอเลยอีนี่
เดี๋ยวได้กวดน้ำ
ส้ม
สมโพสมโพ
คอมึงนะ
พี่น้องไปเอามาข้อมานะส้มส้มเป็นเหือกเจ้าค่ะ
แล้วเบิ่งอันนั้นนะ
นี่แหละ นางผูกเก็บ
สวัสดีค่ะมากินกันแห้งอำมาลาแล้วค่ะวันนี้
สบายดี
นะ
<laughs> มากินกันเอง
สองผู้เมียเนี่ยคันว่าได้ยินบ่ได้สึกเลยค่ะพ่อว่าเลย
ตูดกินเราได้ตี
สายตูดเนาะ
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนโทรบอก
นางสวนแต่เมื่อคืนละค่ะ
เสร็จบอกอยู่เพิ่นว่าคือเพิ่นสิตกแน่เขาสิมาบ่
ก็เลยบ่ได้มา
นั่งเรียนกัน
ถ้าเลือกกินนะบอสสิบ่มาหูซออยู่ถ่ายให้หมูสวนนะ แน่เนี่ยอยากจะอยากไปหาเฮ็ดคือยังบ่มาอยู่สาวันอ่ะ
มันแซ่บไปยังบ่ตาม
เขาเก็บเห็ดปวกใหญ่หมูใหญ่ไปจะเคย
เนาะ
มาหาคือมัน เลือกกัน
วันเขาโกกคน
อืม
ใส่โคกได้
นี่หัวเถียงชวนไปเถาเขียวเห็นเขาถือเสียมหลัดมัน
ห้วยกับผูกไว้ว่ามันละ
เอาหัวเทียงไม่เท่าเคียวมองแถวพายเขาอีเคียวลงไปน่ะมันเฮ็ดเฮ็ดเพิ่งเข่าใด
เออ
คันโพตกดินน่ะมันออกน่ะ
ก็ก็บริการมันสองสามมื้อนี้
อ๋อ เนาะยามโพตกดินออกคักออกแน่เนาะเฮ็ดเพิ่งเข่าน่ะ
อืม
ในเทละกะต้าย่างเข้าไปน่ะ
ยากเล็กแก่งวันรวยๆเลยฮะ
แต่ได้มันกระแดกเลยนะ
กระเด้งก็เอาออกมาพกเฮ็ดนะมันอยากออกแล้วมันหักฝนน่ะบ่
น้ำโคตรอะ
เออมันจะออกอยู่
ตกนะเดี๋ยวนี้นะ
ไม่สิง่ายเนาะ
สบายดีรอบนะคะ
แซ่บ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 ค่ะสวัสดี
สบายดีพี่น้องมาเริ่มมาเริ่ม
เสี่ยวมากินแล้วพอเสี่ยว
เด้อพี่น้องเด้อ
นางมาเล่นน้ำจะเข้ามาจะไปกันไปหาเห็นไปหอดสายบุกลับไปดีรอบนะเจ้าค่ะ
ถ้าฟังรหัสสาวันอยู่ค่ะ ถ้าฟังรหัสหญิงวันสะก่อน
ขึ้นไปกินแกงแต่ไม่ขึ้นกินแกงเห็ดกับนางวันจ้ะนางไปหาซองรอบแล้วพี่น้อง
อืม ไปกินเนี่ยไม่ได้แห้งกัน
ตอนนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณไอ้บางซีแล้วก็อีกหลายๆคนเนาะค่ะ อันให้ค่าคู่ญี่ปุ่นจ้ะ <laughs> ที่ให้ค่าคู่แม่หมอบุญค่ะ
จ้า
อืม
งวดหน้าสามตัวเด้อบุญ
เขาได้มันบ่ซื้อแล้วเขาซื้อบ่หลาย
อืม
คันอีแม่เขาซื้อหลายเพราะอีแม่ให้ซ้ำตัวอีแม่สิว่า อืมเขาบ่เขาบ่มั่นใจนางบุญเด้อ
มันก็มา อ๋อ
เขาเลยซื้อน้อย
<laughs>
อืม
แห้งกระถึกร้ายแต่ว่าเนาะคนบุญได้ขนาดน่ะจูดนะ
อืม นางบริสุทธิ์ทำบุญนะคะนางบ่เคยโดนเจิงนะคะ
อืม <laughs>
เออให้ว่านะได้จ้ะ
เฮาแห้งไรฮะนั่นว่าจะจังไง
แจกไปเรื่องกูอีกเนาะ
อ่ะ
ไม่งั้นก็ใช่กระสากลากพื้นมันนะเป็นเกมนะติดดวง
โยคดีใจเพิ่นไปดึงตะกากลากแขนอยู่
สงสัย สงสัยเพิ่นสงสัยเพิ่นไงยูทูบเพิ่นจะว่าเขาตีกันนะเนาะ
อืม
อืม
อยู่มันก็คืออยู่เฮ้ยว้าย
เขาว่าดี
ว้ายอยู่
ดีจะได้บุญบ่ตาย
หากยายบุญมีแต่หัวกะ
เจ้าน่ะถือตัวไหนจัน
โว้ยใครว่าเขาถูกหลายมันบ่มันบ่แม่น
ถือจักบาทจ้ะ
ให้บาท
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี่ก็บ่เหลือ
แต่ว่าให้ของอีซีน่ะก็มึง
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อน่ะ
เขาถือพลหะพลซิบได้หลายคนเด้
ชอบมันฟังว่า
อืม
แล้วก็ลองได้หลาย
บอกพอหลายขอสาพัน
อุ้ยคือคอหน่อยแท้เจ้าคือสิคอหน่อยแท้
มึงหน่อยครับจอน
กดไม่กินง่ายจ้ะ
ยังคือที่เจ้าเมื่อมีค่ะ
มันอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะมาทุนแล้ว
ยอมเหรอ
ออมใส่หนังบ่
เอามา
ขี้เล็กออมใส่หนังบ่
บอก
โอเค
มันจะคม
อืม
โนรูนต้มบ่จืด
พอ
เออโอ
พอดีก่อนนะมัน้
ยนายมาคอคาคอคอคาคอ
เออ ก็บริจาคที่นึกว่าแบบนั้นเราอลี ก็ผมว่ามันว่าตัวคณะเคยจะเดาตัวนะ เดาตัวข่อยเพิ่นเจือ
เออ ก็ปลูกต้นไม้จกๆ
มันถืออีก
ก็บ่ได้ชนน้ำเล็กน้ำเบอร์เนาะ
นั่นแหละมันจะถือ
อืม ซื้อแม่บ่ บางคาเมื่อวานนี่เห็นบอก
อยู่
บอกว่าว่ากันสังหอนแจ้แถวเมเซียเอามามาแบบนี้หัน
เนาะ
มันต้องได้ก็ว่าอยู่ซื้อแม่ เป็นก็ไปอยากซื้อนะ
กะสิบ่เอาเลยได้แปดเก้าเก้าแปดเนาะ
อืม
เรา
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
แล้วมาคืน
เอาเฮ้ยน้อยน้อยผัดไปซื้อหมู่บ่ออกบ่ถือซะหั่นเด้
แสดงว่าแม่เขาก็ถือที่เจ้าบอกแม่เสี่ยวว่าเนี่ยถ้าไปซื้อเจ้า
ของดวงช่วงนี้มันบ่ค่อยอันนั้นนี่
เอาเลยครับ แล้วมันต้องเอาอยู่แล้วจะได้มากัน
แต่มันสิฮู้บ่
ฮะ
แต่ละครับมันบ่ได้เบิ่งในช่อง
เอ้า จะไปซื้อมาติ
สดกินแกงขี้เหล็กง่าย
ซื้อน้ำมันเนี่ย
นั่นเบิดนะ
กูจะซื้อน้ำมันบ่ค่อยถือ
ไปจ้ำแก้มมันเบิดเลย
ต้องกับอีทูอย่างเดียว
ถูกจะ ใครนะ
ดวงบ่เข้ากันผู้ขี้ไล่บ่เข้ากัน
หมดแล้ว
จะหอดก้อนดันเป็น
เดินคิดอีกได้เลย
ไปกับมาหมอ โอ้ยเอาหัวมันเนี่ย
จี้บ่ได้มีเนาะ
เอออุ้ย อืม
โอ้ย
อนุญาตได้พี่น้องกระเพาะ
หมูกินข้าวอยู่เพิ่นก็อื้ออยู่
มันอันนี้คือจะว่าจะล่ออยู่ในคอนี่
มันลมมันดันเขาเอิ้นหยังก็
กดไหลย้อน
กดเลยอ่ะ
ตั้งเอือกเอือกอยู่บ่ได้กินกะอิ่ม
เมื่อเสียพูดไม่ใช่บอกทั่วคนลืม
โอ้ยจะมาใส่มาใส่
กินกะอิ่มบ่กินกะอิ่ม แต่ละมื้อก็เฝ้ากาเฝ้ากาเนาะ
เราได้เฮ็ดเราได้เฮ็ดเพิ่งเขาอะนะแต่ดอกงามื
อ มแมงอันนี้ไปกินมันนะเนาะ มันคือซุ่มอยู่ได้หม่องนางวันไปหานี่นะ
แต่ดอกงาม
มันบอก
อืมมึงเนี่ย มันก็ซุ่มอยู่ มาเก็บเอาเก็บเอา
นวล
คงเบิ่งตอนเห็นเขาเก็บแต่มันย่างนี่มันอยาก ไปตัดนะบอก
เนาะ
เป็นนางเป็นประจำ
เคยไปเป็นบอก
เออ
ใกล้บ่ไป
มันจะ
โอ้ไก่เติบพลัน
เสียว
เราไปก็เผื่อเผื่อกู
ของถ่ายแต่ตอนได้เก็บเลยเนาะ
ได้
บัดตอนบ่ได้เก็บก็ย่างจน กิโลหนึ่งก็บ่พอดอกหนึ่ง พออีกแล้ว หาพังรหัสจุ่มเบาเอื้อดูเพิ่นสิได้บ่
อืมเขาว่า เงียบเขาว่า แหงทั้งหวยแดงแหง
บ่มันแห้งกระดอนเนาะ
แหงทั้งหวยแดงแหงแหงคือไม่ว่าโอ้
จักว่าฝนตกบ่จากเมื่อคืน
ตัวมันขึ้นกับพวกว่าสิออกไว้แต่บ่
เพราะว่ามันมืดมาทางนั้น
แล้วก็ไม่ออกว่าเนาะ
อืม ฝนตกมาหัวแล้วมันก็ปลูปลีขึ้นมาแล้วมันจะอย่างยังเฮ็ด
เดี๋ยว
ขนาดเฮาไปหาอยู่นี่ตอน เช้านี่บ่ได้เห็นมาตอนสวยมากเพิ่นว่า จากบ้านแหละ มันบ่ได้ยาก มันอยู่ในพื้นดินนะ
ออกป่าจะหึงเลยได้ขอกับมันแดด
โอ้ยคันได้ไปแต่ละเทื่อนั้นย่างจนขาลาก
อันนี้ก็อีซื้อแล้วมาชวนเพิ่นเขาเห็นเก็บอยู่
อืม
อัน บันเดก
ย่างจนขาลาก โอ้ยแต่ว่าบรรยากาศที่มันช่างน่านอนเหลือเกินนะ
มันจะไข่เนาะตัวไข่ไข่เนาะ
มันไข่เหรอ มากมากขึ้นฝนตกเนี่ยเนี่ยหัวเมื่อยสุกก่อนก่อน
เออได้
ก่อนหน้าแม่นี่
โอ
เออ้ขาย
กานี่กำลัง
จะนักไปเก็บ
ไป
งามเลยพี่น้องเอ
ใส่แล้ว
เข้าสุก้ลาย
ย
จะกลับไปเก็บใส่
เพื่อเพื่อนมาก่อนคือเนี่ย
พอดีโลกมัดอันนั้นแหละ
มีก่อนแล้วบักลาย
นับเดือนนะ
เอาเดินไหนนะ
เฮ็ดหน้าแต่ละปีก็โอ้ยงัว
คืนผมมีมันออกฝนตก
บ่พ้นมาก่อน ถ้าพ้นบ่มานั่น
ได้ได้จะให้นะห้ามเนี่ย
เบิ่งเบิ่งสิเอายิงเอางัวมาติ่ง
ได้แหละเมีย มีบ่ใช่
มีจะให้นะ
มี
บ่ได้เถอะ
ลอง
มันหลักพ้นมาก่อน
ไม่ออก ฝนตก
ก็โลกน้ำอ่ะ
ถือบ่ถือ
นี่เพิ่นมาก่อน
บ่ถึง
ปีแรกๆมันเนี่ยกันนะ
เดี๋ยว
ยังบ่ผูกอยู่เนาะงัวนี่ยังได้เผาอยู่บ่ดำๆนั่นก็ได้
ใช้ตรงเที่ยวป่าอยู่หม้องใด ตรงเที่ยวป่า
ก็นั่นเด้นะ กะไผ่ ผมม่วง
แต่ว่าเขาก็ยิ่งไปใกล้ ยังบ่อยากตื่นมันน่ะ
เมดอันลูกกระทุนอันเมดอยู่อันกระตาหนึงก็บ่ได้ถึง โอ้ยเย็นเด้
หานอนนี่
โอ้ย
คันนั้นนี่ก็นอนค้างใส่ลมพัดมันแห้งไปแล้วก็
นอน หน้าบ้านก็มีแต่นอนจะบ่เฮ็ดหยัง
ทางนี้บ่มีครัวจิโปมอะ
โอ้ยมันตายเบิดก่อนว่า
อยู่ป่าพุ่น มันเข้าป่าแล้วส่วนมันกำลังสิลอกคราบแล้ว มันจำศีลแล้ว มันลอกคราบให้ปีกมันแข็งก่อน
บอกว่าเริ่มจำถึงกับพวก
เอ้ามันสิลอกคราบ
เดี๋ยวสิซ้อมฮะ
มันสิลอกคราบคือมันก็เข้าป่าแล้ว
มาพวกหมอจะ
เขาพรรษาบ่
ลุกแล้ว
อืมมันสิเข้าพรรษาแหละ
มันก็มาถึงเขาเที่ยงเพิ่ง
โอ้
ผมว่า
ยมันบ่อยู่ ถูป้ายแล้วมันลงมา เมื่อวานก็เขาลงมากับเมื่อ ทั้งก็น้ำตัว
หมดนะขี่รถลอย
น่ามากมากเลย
แต่ว่าคันเฮาไปนี่เฮาพอเฮ็ดละโง่บ่จักเลย
เด้เนาะแกงให้เรา
แม่นอยากกิน
มันขึ้นรถมาขายแบบ ดูทรงอาทิตย์
สองร้อยสาม
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสาม
ขายสองโลน่ะสองร้อยสาม
แสดงว่าให้ปลูกเขา
เอาเก็บไปครับ
เดี๋ยวจะงอกไปปลูกเนาะ
เอามาให้
แต่เดี๋ยวผมมันตกมันก็ออก
อือฮะ คนละโล
หนึ่งเนาะ
นะวันที่เก้าวันที่แปดที่เก้าก็ลง
หนึ่ง หนึ่งแล้วก็โอ้ย
ปล่อยแก้ว
หนึ่งแล้วก้อยแจ่วสมหรือหนึ่งแบบหนึ่งผักติ๋วผัก หยอดมะขามอ่อนโอ้ยคักเลย
ถูกคน มันใช้พันธุ์มะขาม
เอา
เขาใส่แต่ผักติ้ว
โอ้ยยัดใบมะขามเขาก็ใส่ได้ทุกอย่าง
ก่อนใช่จะพักติ้วค่ะ
ใส่ผักแบบมะขาม
ใบมะขามสม
แกง โอ้ยอยากกิน
ขาสารวันใส่ใส่นั่นนั่นแหละ
โอ้ยเขากินเบิดทีเบิดแดนเขาเฮ็ดคลิปเขาก็ใส่คนไทยเขาก็ยังใส่
อืม
คนไทยยังซื้อมาปี
มาเคย
บอกว่าแล้วคนไทยน่ะแกงน้ำไหม้ก็จักอีหยัง
ไปตู
อืมจังไงกระโปะไปจักอืมก็ปลาขาก็เป็น
เขาเบิด
คอยน่ะเลือกกิน
เขาเจ้าแกงเปื้อเขาเจ้าเขา
อืม
แกงเปิด
เอิ้นแกงเปื้อ
บางเขาแกงกินเขาว่าแซ่บก็เขา
สูตรใครสูตรมัน
อืม
แซ่บไผแซ่บมัน กินแกงเห็ด
จ้าเอกสบายดี้เจ้าค่ะสวัสดีสามีและพี่น้องเจ้าค่ะ
โอ ย อ่อน
มานี่เราพาจากกันนะเจ้าค่ะ
เมื่อยนะผู้คนอ่อนนี่
ผู้ใดพังเบ้างบายบายแดดนอนพระเจ้าค่ะเนาะ นะสิว่าบ่เห็นเงินให้เงินยายบุญ ให้บ่ให้จะเป็นยังเอื้อยฉันไหม เงินอยู่ในกระเป๋าสั่นสิไปยากนำ
นักเลงอีหลี เจ้าอย่าไปย่อมเรื่อย
ให้นางนางก็บ่ได้ใช้สู่ให้ฉันนี่ค่ะนางน่ะใช้
เราใส่เงินเป็นบ่
บ่เหลือบ่หรอ
ให้เราไปสืบครีมท่า
ให้บุญนะจะมาหาแล้วก็ดูนะหัน
มันใส่เงินบ่เป็นบ่
เราบอก
อืมอีแม่ไปค้นกับ ก้นค้นหมองมันไว้เครื่อง
อืม
เห็นยังเห็นเดิน
เงินน่ะจิบจิบไปเที่ยวข้างกันกล้องนั่น
เอาจะคือไว้แล้วนะเด้อบุญ
มันหยัดผ้า แถวกระทางเสือมันน่ะ
เจ้าซื้อยังจะเทื่ออยู่บ่ตั้งแต่ได้เงินมานี่นะ
บ่ซื้อ
ซื้อเนาะซื้อบ่ได้ซื้อ
ซื้อๆไง
บ่ซื้อก็ได้กินเนาะบุญ
บัตรเติมเงินกับบ่ซื้อบ่
จักสิซื้อเติมยังเราบ่ได้มีโทรศัพท์
บ่ แบบที่ได้เล่นโทรศัพท์
แม่นว่ะ อ้า
ยังคือได้ยัง ก็บ่ซื้อให้เรา
เราบ่ได้ใส่ซ้ำเราใส่เงินบ่เป็น
อืมมีแต่เก็บไว้
เรามีแต่เก็บ
จ้างเงินบ่เป็น
มีแต่เก็บไว้นะ
เขาบ่จักว่าไปยัง
อ๋อ โทรศัพท์
แล้วเราคุณจักเราแต่โลกาเลี้ยงงัวเท่านั้น
อืม
อืมมันจะเฮ็ดเวียก
อืม
เฮ็ดเวียกเป็นเบิดทุกอย่างอืม
อืม
กูอยู่ในเปนะ
ก็ดีแท้ตัดทุกอย่าง
หมู่สิขึ้นจากลงมา
เนาะ
อืม
อืมดีเลยตัดทุกอย่าง ไม่ต้องนี่
นางเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างทุกแนว
อามาเลยคือภาษีแตกกันมาเคาะศพมึงนี่
กูเครียดเมื่อวานนี่กินมาข้อเน่านั่นกูจังไปเอานี่นะ
เอาแล้วจังหวะจะกินนะ
ไปเอามาซื่อๆไปเอามาแล้วบ่กิน
อืม
เคยจะขึ้นได้
กินแต่ว่าเครียด จะไปเอาอาหารรสต่ำมาเลย
เอาขึ้นไปใส่อันรสดีกินกับรสดี
นะอยู่นี่ก็มีรสดีนะ
กินหวานๆมันยังคาคอจะรออยู่คือจะมันยังคาในหัวใจคนอยู่เดียวนี้
เขาสิไปหารอบแรกมันไม่เสียวนะ
ฉันเลยฉันมีแล้วเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
มันสิยังเหลือให้เก็บบ่ เบิ่งนางบ้านไปสองรอบเลย ขึ้นไปกินนะเนาะนางนี่สิบ่ง่ายบ่
เราอาจสิบ่เฮ็ด